ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของภาพคี่ของพีระมิด สังเกตนะครับ ภาพพีระมิดตัวนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ในพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถ้าด้านรูปด้านซ้ายเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นอะไรนะ รูปทรง ส่วนด้านขวาก็จะเป็น รูปร่าง รูปทรงนี้คือรูปทรงนี้คือรูปทรงสามมิติซึ่งซึ่งเป็นพีระมิด คราวนี้รูปทรงพีระมิดเนี่ย สิ่งที่เราจะใช้หน่วยจะไม่เหมือนกัน รูปทรงเนี่ยถ้าเป็นรูปทรงมันจะมีวิธีการหาเนี่ยสองส่วนด้วยกัน อันดับแรกก็คือเขาเรียกว่าการหาเขาเรียกว่าหา ปริมาตร ปริมาตรหาออกมาเนี่ยหน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์ หน่วย ในกรณีเดียวกันอีกอันนึง ถ้าคิดกรณีนี้เหมือนกับเป็น ก้อนดินน้ำมัน นะครับ เหมือนเป็นขนมเขาเรียกว่า ขนมเทียน เนื้อของขนมเทียนมันก็คือปริมาตร ส่วน ที่อยู่ข้างนอกนี้ที่เป็นห่อหุ้มเนี้ยก็เหมือนกับเป็นใบตองที่เราห่อ ขนมเทียน เราก็เรียกตรงนี้ว่าเป็นรูปร่าง แล้วก็อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ทั้งหมดเขาเรียกว่าพื้นที่ ผิว อ่ะเปรียบเทียบนะ เนื้อขนมเทียนก็คือปริมาตร ใบตองที่ห่อ ขนมเทียนก็เป็น พื้นที่ผิว หน่วยก็จะออกมาเป็น ตารางหน่วย ในรูปนี้นะครับเป็นรูป พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม จะมีฐานที่เป็นแรงเงาอยู่เนี้ย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดด้านคือแปดคูณแปด แปด แปดคูณแปด อาจารย์จะคล้ายนะครับ พื้นที่ผิวนะครับอ่าอันนี้ ก็จะมีอะไรบ้าง นะ ส่วน ด้านรูปคี่ ภาพคี่ ภาพคี่ที่เห็นเห็นรูปสามเหลี่ยมสี่รูปนี้ ก็จะเป็นที่อยู่ด้านข้างที่เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่า จากตอบคำถามนะครับ พีระมิดนี้เป็นพีระมิดชนิดใดอ่าตอบพีระมิด ฐานอะไรเอ่ยฐานสี่เหลี่ยมทำไมเป็นฐานสี่เหลี่ยมก็เห็นอยู่ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ยังไม่แน่ใจว่าสี่เหลี่ยมอะไรนะ ต้องมาดูรูปด้านขวามือสี่เหลี่ยมอะไรด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำไมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะมีด้าน ที่เท่ากันทั้งหมด สี่ด้านและก็ทำมุมเป็นมุมฉาก เราสามารถหา พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดใช้สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้หรือไม่ได้อ่าได้ทำยังไง สังเกตรูปแต่ละรูปเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีฐานยาวแปดสูงเท่าไหร่ สูงสามหาพื้นที่ได้เท่าไหร่ แต่ละหน้าพื้นที่หน้าของรูปหน้าสามเหลี่ยมเนี้ย ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสาม มีค่าเท่ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ด้านเอ่ย สี่ด้าน มันก็กลายเป็น สี่เท่าของ สี่เท่า ของหน้า สามเหลี่ยม ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบแปด ตารางหน่วยนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานมีพื้นที่เท่าใด ข้อสามหาได้ไหมหาได้เพราะมันเป็นรูปฐานของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะมีค่าเท่ากับแปดยกกำลังสองก็คือหกสิบสี่ ตารางหน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของพีระมิดก็คือการหาพื้นที่ของ ฐานนี่แรงเงานะครับพื้นที่ของฐาน บวกกับพื้นที่ผิวข้าง ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่มารวมกัน หาได้ไหมได้ก็เอาข้อที่สองกับข้อที่สามเนี่ยมารวมกัน ก็จะเป็น พื้นที่ฐานคือหกสิบสี่ บวกกับพื้นที่ผิวข้างคือสี่สิบแปด ออกมาได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางหน่วย พื้นที่ผิวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ไงเราหาได้แล้ว แต่เราหาได้ยังไงเนี่ยเป็นข้อสรุปที่สำคัญข้อหนึ่งคือ พื้นที่ ผิวของพีระมิด มีค่าเท่ากับพื้นที่ ฐาน บวกกับพื้นที่ ผิว ข้าง อันนี้แนะนำนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเทคนิคการ จำ อีกทีหนึ่งย้ำนะครับ พื้นที่ผิวพีระมิดมีค่าเท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง จากสูตรนะครับ วิธีการจำสูตรเนี่ยพื้นที่ผิวของพีระมิด ถ้าเราจำอย่างนี้เป็นภาษาไทยบวกเข้าพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง วิธีการจำของอาจารย์เนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า เอส เอ ของ พี วาย ก็คือ เอส เอ คือมาจากคำว่า surface area ซึ่งแปลว่าพื้นที่ผิว พี วาย ตัวนี้มันก็คือคำว่าพีระมิด พื้นที่ผิวข้างพื้นที่ฐานคืออะไร ก็คือ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า area base อาจารย์คำว่า เอ บี ซึ่งตัวเนี้ยตัว เอ บี มันก็คือ area of base นั่นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือพื้นที่ผิวข้าง อาจารย์ใช้สัญลักษณ์คือ เอ แอล เอ แอล ตัวนี้นะครับ มันก็คือเราเรียกว่า lateral area นะครับ lateral area ก็คือพื้นที่ผิวข้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ใช้สูตรง่ายๆว่า เอส เอ มีค่าเท่ากับ เอ บี บวก เอ แอล นะครับสำหรับคนที่จะอยากเอาไปใช้เป็นตัวย่อ คราวนี้เรามาพิจารณาดูรูปนี้นะครับ ว่ารูปนี้เนี่ยเราหายังไงเนาะก็คือจากตัวอย่างนะครับ ถ้าจะบอกว่าฝั่งนี้มันคือฐานนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสิบ สิบ เพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าฐานเป็นรูปอะไร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่พื้นที่ฐานก็คือสิบยกกำลังสองหน่วย อาจารย์เขียนว่าเป็นตารางหน่วย คราวนี้มาดูต่อมาว่า ถ้าจุดย่อตัวนี้ลากลงมาเนี่ยสูงเท่าไหร่นะ สิบสอง เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้ว่าสูงตรงเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ สูงตรงก็คือ สิบสอง หน่วย วัดต่อมาจากจุดยอด ลากลงมา ตั้งฉากกับด้านของฐาน เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าสูงเอียง สูงเอียงนี้มีความยาวอยู่เท่ากับ สิบสาม อ่ะ คราวนี้แหละเราก็จะมาหาว่าพื้นที่ฐานได้เท่าไหร่ ได้ละรูปสี่เหลี่ยมเนี้ย อันที่หนึ่ง คราวนี้ส่วนที่สองเราจะหาพื้นที่ผิวข้าง คราวนี้พื้นที่ผิวข้างมีวิธีการดูคือมันก็คือรูปสามเหลี่ยม กี่รูป สี่รูป ที่มีฐานยาวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่สิบ ซึ่ง สี่สิบ ก็คือความยาวของเส้น รอบ ฐาน ความสูง เนื่องจากว่าพีระมิดนี้เป็น พีระมิดตรง ความสูงสูงนี้เราเรียกว่าสูงเอียงก็จะมี ค่าเท่ากันหมดคือเท่าไหร่เอ่ย สิบสาม การหาพื้นที่ผิวข้างก็จะได้มาจาก นะครับอาจารย์เขียนนะครับตัวย่อ เอ แอล ก็จะกลายมีค่าเท่ากับ สี่ลูกของ ลูกพื้นที่สามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สิบคูณ สิบสาม ซึ่งจะได้คำตอบออกมาเป็น สองร้อยหกสิบ ตาราง หน่วย สุดท้าย พื้นที่ ผิวจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเอาส่วนที่หนึ่งมาบวกกับส่วนที่สอง ได้ หนึ่งร้อยบวกสองร้อยหกสิบ กลายเป็นสามร้อยหกสิบ ตารางหน่วยนั่นเอง